หมู่บ้านวังมืดเป็นหมู่บ้านลึกลับที่ไม่มีใครรู้ว่าตั้งอยู่ตรงไหนของแผนที่ คนเฒ่าคนแก่เคยบอกว่าที่นั่นเคยมีชุมชนเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่กลางป่าดิบทางเหนือสุดของประเทศไทย ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีถนน มีเพียงเสียงลมหายใจของธรรมชาติ และบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ตำนานเล่าว่า หากใครเดินหลงเข้าไปในดงลับแล แล้วเอ่ยคำโกหก จะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อภีม นักสำรวจสารคดีหนุ่มวัย 30 ปี เดินทางมาพร้อมกับทีมงานถ่ายทำอีกสี่คน เพื่อถ่ายรายการล่ารอยลับ ตอนพิเศษที่จะตามหาหมู่บ้านที่ไม่มีอยู่จริง ภีมไม่เชื่อเรื่องผี ไม่เชื่อตำนาน เขาเชื่อแต่กล้องกับเสียงจริงเท่านั้น ซึ่งทีมงานของเขาประกอบด้วย เจน นักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญพฤติกรรมคน โอ๊ต ช่างกล้องจอมแสบ เนย โปรดิวเซอร์สาวผู้เชื่อในสิ่งลี้ลับ และลุงเกียรติ ไกด์ท้องถิ่นที่เคยเห็นหมู่บ้านนั้นเมื่อ 40 ปีก่อน การเดินทางเริ่มต้นในวันที่หมอกหนา ลุงเกียรติพาทุกคนเข้าป่าลึก โดยบอกว่าต้องไม่พูดเรื่องโกหก และห้ามล้อเล่นกับเสียงในป่า เพราะที่นี่ฟังอยู่ตลอด ในวันแรก ป่าดูปกติ มีต้นไม้สูงตระหง่าน เถาวัลย์ห้อยลงเหมือนมือ บางครั้งเหมือนมีเสียงคนเดินตามหลัง แต่ทุกครั้งที่หันกลับไป ก็ไม่มีใคร คืนแรก เนยได้ยินเสียงคนเคาะเต็นท์ของเธอสามครั้งในตอนตี 3 เมื่อเปิดออกมาก็ไม่มีใครอยู่เลย แต่มีรอยเท้าเปล่าเต็มไปด้วยโคลนหยุดอยู่หน้าประตูเต็นท์ วันที่สอง ทุกคนเริ่มได้ยินเสียงเหมือนคนพูดเบาๆ ในภาษาที่ไม่รู้จัก โอ๊ตบอกว่ามีคนเดินตามทีมตั้งแต่ตอนเช้า เพราะเขาเห็นเงาคนยืนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ แต่เมื่อเข้าไปดู ไม่มีแม้แต่รอยเท้า ลุงเกียรติบอกว่า ถ้าได้ยินเสียงนั้น อย่าทัก อย่าตอบ อย่าถาม ถ้าตอบกลับเมื่อไหร่ มันจะตามเสียงเรากลับมา คืนที่สอง ภีมฝันว่าตัวเองนอนอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆ มีคนเคาะประตูแล้วพูดว่า พูดความจริงมา เจ้ามาที่นี่ทำไม เขาสวนกลับไปว่า มาถ่ายสารคดีไง ก็แค่นั้น เสียงในฝันหัวเราะแผ่วๆ แล้วพูดเบาๆ ว่า โกหก